สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพี่เจ้ย วันนี้นะคะ พี่เจ้ยก็จะพาทุกคนนะคะไปท่องเที่ยวบนอวกาศ ไปเรียนรู้เรื่องระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ถ้าอย่างนั้น เราไปขึ้นยานอวกาศกันเลยค่ะ โอ้โห ทำไมบนอวกาศถึงมีดวงดาวมากมายขนาดนี้ แล้วก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ แล้วนั่นมันคืออะไรน่ะ ทำไมถึงขนาดใหญ่และมีความร้อนขนาดนี้ เธอมีชื่อว่าอะไรหรอ และทำไมเธอถึงมีขนาดใหญ่ แล้วก็ร้อนขนาดนี้
เราคือจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล เราชื่อดวงอาทิตย์ เรามีการเผาไหม้ของก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม
อ๋ออ๋อแบบนี้นี่เอง แต่ว่าตอนเนี้ยเธอออกไปก่อนได้ไหม ฉันเนี่ยจะโดนเผาไหม้ไปหมดแล้วเพราะความร้อนของดวงอาทิตย์ของเธอนั่นแหละ
โอเค งั้นข้าไปทำหน้าที่ต่อ งั้นเจอกันใหม่โชคดี
โอเคบ๊ายบายนะดวงอาทิตย์
บ๊ายบาย
โอ้โห เราได้รู้ถึงดวงอาทิตย์ว่ามีขนาดใหญ่ และแถมยังจะร้อน ตัวเรานี่แทบไหม้เกรียมไปหมดเลย เอ๊ะ แล้วนั่นมันคืออะไรน่ะทำไมถึงมีขนาดเล็กแบบนั้น อะไรหรอ
อ๋อ เราคือดาวพุธ เราเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่หนึ่งของระบบสุริยะ
อ๋อเออเธอมีชื่อว่าดาวพุธเหรอแล้วลักษณะของดาวพุธอ่ะ
ใช่
มันเป็นอย่างไรหรอ
เรามีพื้นผิวลักษณะขรุขระเนื่องจากมีอุกกาบาตมาพุ่งชน เราไม่มีบริวารเป็นดวงจันทร์ และไม่มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะสร้างชั้นบรรยากาศ
อ๋อ นี่คือลักษณะของดาวพุธใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราเข้าใจแล้ว เราขอบคุณเธอมากๆเลยนะ
ถ้างั้นเราขอตัวไปโคจรรอบดวงอาทิตย์กันนะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายดาวพุธ อ๋อ เราเข้าใจแล้วว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่มีขนาดเล็กที่สุดอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนั่นเอง เอ๊ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
อ๋อ เราเป็นดาวศุกร์
อ๋อ เธอเป็นดาวศุกร์เหรอ เธอช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่า ดาวศุกร์เนี่ยมีลักษณะอย่างไร
ได้สิ เราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง
เป็นลำดับที่สองอ๋อ
ของระบบสุริยะ
อ๋อ
ใช่ แล้วเราเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางสามเท่าของดวงจันทร์
อื ม
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
เราเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า2เท่าของดาวพุธและดาวอังคาร
โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อีกอย่างเนี่ยเราเป็นดาวเคราะห์หินอีกด้วย
มันเป็นดาวเคราะห์หินอู้ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หินด้วย
ใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นเราเข้าใจแล้วว่าดาวศุกร์เนี่ยมันมีลักษณะยังไง
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปโคจรรอบดวงอาทิตย์ก่อนนะ
โอ้ยโอเคขอบคุณมากๆเลยนะดาวศุกร์บ๊ายบาย เราได้ความรู้จากดาวศุกร์แถมยังได้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเพื่อนอีกแล้วหนึ่งดาวต่อไปเราจะไปเจออะไรกันนะ เอ๊ะนั่นคืออะไรน่ะ โอ้โอ้โอ้ นี่คืออะไรทำไมถึงวนรอบตัวเราเนี่ยเธอมีชื่อว่าอะไรหรอ
สวัสดีเธอรู้จักเราไหม
เราไม่รู้จักไงเราถึงได้ถามไงว่าเธอชื่ออะไร
เราอะคือโลก
โอ้ โลกเหรอแล้วโลกเนี่ยมันเป็นยังไงไหนเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
เราอะคือดาวเคราะห์ลำดับที่3ถัดจากดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะ
อ๋อ
เธอรู้อะไรไหมเราอะเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่
โอ้โหช่างมหัศจรรย์จริงๆเลย
เราเนี่ยนะกำเนิดมาเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อน เราอะมีอันตรกิริยาโน้มถ่วงกับวัตถุในดาราศาสตร์ โดยเฉพาะดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาวบริวารถาวรหนึ่งเดียวของโลก และเธอรู้อะไรไหมเราอะใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์อะเป็นเวลา 365.26 วัน หรือว่าเรียกว่า1 ปีนั่นเอง ซึ่งระหว่างนั้นอะเราอะก็ใช้เวลาโคจรรอบแกนตัวเองอะเป็นเวลา
อืม
366.26 รอบ
โอ้โห โลกเนี่ยช่างมหัศจรรย์จริงๆเลยนะและเราอ่ะก็ดีใจมากเลยที่เราได้มาพบเจอกับเธอนั่นก็คือโลกนั่นเอง
เย้
เย้
งั้น เราไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบายนะโลกและเราไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ย
อ๋อ
ไปไม่ได้
อ๋อไปผิดทาง
ไปดีกว่า
โอเค บ๊ายบายโลก
บ๊ายบา ย
โอ้โห โลกเนี่ยช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆแถมเราเนี่ยยังได้โลกเนี่ยมาเป็นเพื่อนของเราด้วย และต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอดาวดวงไหนกันนะ เอ๊ะ นั่นคืออะไรเนี่ย
เราเลยเหรอ
เธอมีชื่อว่าอะไรหรอ
เราคือดาวเคราะห์อันดับที่สี่เรามีชื่อว่าดาวอังคาร
ดาวอังคารและดาวอังคารเนี่ยมันมีลักษณะยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
เรามีบรรยากาศเบาบาง ซึ่งเรามีพื้นผิวเนี่ยคล้ายกับหลุมอุกกาบาตหรือภูเขาไฟนั่นเอง
อ๋อ โอ้โหดาวอังคารเนี่ยมีลักษณะแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วถ้างั้นเราขอไปทำหน้าที่ของเราต่อนะ
โอเคบ๊ายบายนะดาวอังคารไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย
โอ้โห เรานี่ดีใจจริงๆเลย ที่เราเนี่ยได้เพื่อนเป็นดาวอังคารเพิ่มมาแล้วอีกหนึ่งดวง และต่อไปเราจะไปเจอดาวดวงไหนกันนะ เอ๊ะ นี่คืออะไรเนี่ย
เราคือดาวพฤหัส
เธอมีชื่อว่าดาวพฤหัสเหรอ
ใช่ ฉันคือดาวพฤหัสเอง
และดาวพฤหัสอะเป็นยังไง เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ดาวพฤหัสนั่นเหรอ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 5 และมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลด้วยแหละ
โอ้โห
และเรายังสามารถนำโรคเข้ามาใส่ตัวเราได้ถึง 1,300 ดวงด้วยแหละ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเธออยากเห็นเรานะ เธอก็ต้องไปส่องกล้องโทรทัศน์ดู เธอจะเห็นเราเป็นรูปในลักษณะเหมือนแป้น
โอ้โห ถ้าเราอยากเห็นเธอ เราต้องไปส่องกล้องเหรอ
ใช่ เธอต้องไปส่องกล้องดู
โอ้โห ช่างมหัศจรรย์จริงๆเลย ดาวพฤหัส
ใช่ ใช่
โอเค ถ้าอย่างนั้น ฉันขอบคุณสำหรับความรู้ที่เธอมอบให้ฉันนะ
จ้า งั้นเราขอตัวก่อนนะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดาวพฤหัสไว้เจอกันใหม่นะ โอ้โห ดาวพฤหัสเนี่ย มีขนาดใหญ่มากๆเลย เอ๊ะ แล้วนั่นคือดาวอะไรน่ะ มาอีกแล้ว เธอมีชื่อว่าอะไรหรอ
เราคือดาวเสาร์
เธอมีชื่อว่าดาวเสาร์ แล้วดาวเสาร์มีลักษณะอย่างไร เราให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิ เราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 6 และเรามีขนาดใหญ่รองจากดาวพฤหัสเป็นลำดับที่ 2
โอ้โห แสดงว่าต้องมีความใหญ่พอๆกับดาวพฤหัสเลยสิ
ใช่
แล้วที่เป็นวงวงรอบดาวของเธอเนี่ยมันคืออะไรหรอ
อ๋อ มันคือบริวารของเรา นั่นคือดวงจันทร์
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว
อ่ะงั้นเราไปก่อนนะ
โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่นะ ดาวเสาร์ โอ้โห ดาวเสาร์เนี่ย มีบริวารเป็นดวงจันทร์ เรานี่อยากได้สักหนึ่งดวงจริงๆเลย เอ๊ะ แล้วนี่ดาวอะไรเนี่ย
เราอะคือดาวยูเรนัส
ดาวยูเรนัส
ใช่
แล้วดาวยูเรนัสมีลักษณะอย่างไรเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
เราอะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่7เราอะเป็นดาวเคราะห์แก๊สด้วยนะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง50,000กว่ากิโลเมตรเลยนะ
โอ้โห
ใช่ แล้วเราอะนับได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่3ในระบบสุริยะ
เป็นอย่างนี้นี่เองดาวยูเรนัส
ใช่
เราเข้าใจแล้ว
งั้นเราไปก่อนนะ เราจะต้องไปโคจรรอบดวงอาทิตย์ก่อน
โอเค เราขอบคุณสำหรับความรู้ของดาวยูเรนัสที่มอบให้เราในวันนี้มากๆเลยนะ
บ๊ายบาย
โอ้โห ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์แก๊ส แล้วแบบนี้จะมีพื้นดินให้เราเหยียบไหมเนี่ย เอ๊ะ นี่โลกนี่นา เจ้ากลับมาทำไมหรอ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
เราอะ
แล้วเจ้าเป็นอะไร
เราอะดาวเนปจู
อ๋อ
น
เธอคือดาวเนปจูนเหรอ
ใช่แล้ว เราอะมีชื่อภาษาไทยว่าดาวเกต
ดาวเกต
เราเป็นดาวเคราะห์ลำดับสุดท้ายในระบบสุริยะเลย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เราอะมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่เป็นลำดับที่ 4 รองจากดาวพฤหัส ดาวเสาร์และดาวยูเรนัส เธอรู้ไหม เราอะมีมวลเป็นลำดับที่ 3 รองจากดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสนั่นเอง
โอ้โห เราเข้าใจแล้วว่าดาวเนปจูนมันเป็นอย่างนี้ เราขอบคุณเธอมากๆเลยนะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโลกของเธอ
โอเค เราไปแล้วนะ
โอเค บ๊ายบายเอ้ยเธอไปผิดทางหรือเปล่า
ใช่ ไป บ๊ายบา
โอเค
ย
บ๊ายบายดาวเนปจูน ตอนนี้เราก็ได้ดาวเนปจูนมาเป็นเพื่อนอีกแล้วหนึ่งดวง ตอนนี้เรามีเพื่อนทั้งหมด 8 ดวงกันแล้ว อ้าว เธอเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้มา ชื่อว่าอะไรไหนบอกเราสิ
เราคือดาวพลูโต เราถูกตัดออกจากระบบสุริยะจักรวาล
เพราะอะไรหรอ
เพราะว่าเราเคลื่อนที่ช้าเกินไป
แล้วช้าขนาดไหนล่ะ ทำไมถึงถูกจัดจากระบบสุริยะจักรวาล
ประมาณ 300 กว่าปี ถึงจะวนรอบดวงอาทิตย์ได้
โอ้ยไม่เป็นอะไรนะดาวพลูโต อย่างน้อยก็มีเราที่รักเธอนะ
โอเค ขอบคุณนะ
งั้นไว้เจอกันใหม่นะดาวพลูโต
บ๊ายบาย
สู้ๆนะ น่าสงสารดาวพลูโตจริงๆเลย ที่ต้องถูกตัดออกจากระบบสุริยะจักรวาล เอ๊ะ แล้วนี่มันดาวอะไรน่ะ ทำไมถึงมีรูปร่างลักษณะแปลกๆ อุ้ย เจ้าเป็นดาวเคราะห์เหรอ
ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่ อย่างนั้นเจ้าเป็นดาวฤกษ์เหรอ
ไม่ใช่
แล้วอย่างนั้นเจ้าเป็นดาวอะไรล่ะ
ข้าคือผีพุงตา ข้าขอตัวไปก่อนนะชาวโลก bye bye
ผีไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้เราได้มาท่องเที่ยวบนอวกาศ เราได้ทั้งเพื่อนเป็นดวงดาวถึง 8 ดวง แถมยังได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบสุริยะจักรวาลอีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับความรู้นะคะที่พี่เจ้ยให้กับน้องๆในเรื่องระบบสุริยะจักรวาลสำหรับวันนี้นะคะพี่เจ้ยและก็เพื่อนๆนะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย